อารยธรรมโอเมกเจริญรุ่งเรืองอยู่ราว 1,500 ปีก่อนคริสตกาลบนพื้นที่ชายฝั่งอ่าวเม็กซิโก ซึ่งปัจจุบันคือรัฐเวราครูซและตาบัสโก พวกเขาสร้างเมืองแรก ๆ อย่างซานโลเรนโซและลาเวนตา ซึ่งมีการวางผังเมือง ศูนย์กลางพิธีกรรม และงานศิลปะระดับสูง แต่สิ่งที่ทำให้โลกตะลึงที่สุดคือ หัวหินขนาดยักษ์ Colossal Head รูปใบหน้าของนักรบหรือผู้นำในลักษณะเฉพาะตัว สูงเกือบ 3 เมตร หนักหลายสิบตัน ที่แม้แต่เทคโนโลยียุคนี้ยังต้องคิดหนักว่าจะยกและเคลื่อนย้ายได้อย่างไร ไม่ใช่แค่ประติมากรรมที่ยิ่งใหญ่ โอเมกยังมีบทบาทสำคัญในพัฒนาการของวัฒนธรรมเมโสอเมริกัน พวกเขาอาจเป็นกลุ่มแรกที่ริเริ่มระบบนับเวลาแบบปฏิทิน มีการใช้สัญลักษณ์คล้ายอักษรและแนวคิดเทพสองด้าน เช่น เทพแห่งความมืด กับเทพแห่ง